สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูพาจะพามาเรียนหนังสือเล่มเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ เด็กๆเด็กๆเปิดไปหน้า สามเลยนะคะ หน้าที่ของคนในครอบครัวคำว่าครอบครัวก็คือบุคคลที่รวมกับเราอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้ครูพาจะขอการบ้านแบบฝึกหัดหน้านี้ครูพาจะขอยกตัวอย่าง เด็กนะคะ น้องวิวค่ะ น้องวิวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่ยังมีเนาะยังมีความสุข หน้าที่ของคนในครอบครัวของน้องวิว พ่อเป็นคนออกไปทำงานหาเงินมาให้น้องวิว และแม่ แม่ค่ะแม่ แม่คือบุคคลสำคัญที่เป็นคน อยู่บ้านหุงข้าวทำอาหารซักผ้าดูแลน้องวิว และดูแลพ่อภายในบ้านนะคะ น้องวิวก็มีหน้าที่ไปโรงเรียนค่ะ นี่คือตัวอย่างนิทานที่ครูพายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากเป็นคนดี อยากรักพ่อแม่นะคะ เด็กๆก็ต้องขยันทำการบ้านเรียนหนังสือตามที่พ่อแม่สั่งสอน ค่ะ การบ้านนะคะหน้าสามบุคคลหน้าที่ ของคนในครอบครัวครูพาฝากไว้นะคะ ระบายสีพ่อแล้วก็แม่ อย่างสวยงามตามจินตนาการนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพาก็มี อ่าเด็กๆเปิดไปหน้า สามสิบ สามสิบห้าค่ะเด็กๆ วันแม่แห่งชาติค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะครูพาครูบนได้เอา แบบฝึกหัดจำลองหน้าสามสิบห้าขึ้นไว้บนกระดาน เด็กๆมาดูสิคะ วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปีนี้ก็เหมือนกันค่ะเด็กๆ วันที่ สิบสอง ของเราตรงกับวันพฤหัสบดีครูพาก็จึงจะ มา พูดอธิบายเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะคำว่าวันแม่แห่งชาติคือที่มาพระบรมฉายาลักษณ์ ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงแม่ของรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ สัญลักษณ์ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ คือดอกอะไรคะเด็กๆ ดอกมะลิค่ะมะลิสีขาวเป็นวันแม่ของชาติ ซึ่งครูพาก็ติดมาที่เสื้อ และสีประจำวันแม่แห่งชาติก็คือ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สีฟ้าค่ะเด็กๆ นอกจากดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์แล้ว ยังมีสีฟ้าสีฟ้าค่ะเด็กๆ ค่ะ หน้าสามสิบห้าที่ครูพาจะฝากไว้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็มาดูสิคะ อันนี้เป็นรูปเด็กผู้หญิงถือดอกมะลินะนะคะ จะนำไปให้คุณแม่ซึ่งนั่งคอยเป็นการแสดงความเคารพนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ระบายสี เน้นย้ำค่ะ วันที่ สิบสอง คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ วันแม่แห่งชาติค่ะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ระบายสีค่ะ ลงไปในเลขหนึ่งกับเลขสองซึ่งอ่านว่า สิบสอง นะคะ ดูสิคะ มีอันไหนอีกตามทางเลย ซึ่งจะเราจะไปหาแม่นะคะนำดอกมะลิไปให้คุณแม่ค่ะ เอ๊ะแล้วเลขตามทางมา อ้าวหนึ่งกับสองวันที่ สิบสอง นะคะ ค่ะ ตามทางเด็กๆระบายด้วยสีประจำ ติดสีฟ้านะคะ ระบายด้วยสีฟ้านะคะ ค่ะ เลขสิบสองค่ะเด็กๆระบายให้สวยงามบางๆนะคะ อย่าให้เลอะ ให้เห็นเลขหนึ่งสองเห็นไหมคะ เด็กๆระบายสีไปแล้ว ไปหาคุณแม่ค่ะ ค่ะครูพาก็ฝากเด็กๆไว้นะคะ วันที่ สิบสอง รักแม่เคารพแม่ เชื่อฟังคุณแม่นะคะ สิบสอง สิงหาค่ะ วันแม่แห่งชาติ กราบแม่แล้วก็หอมแก้มแล้วก็ฝากระบายสีส่งการบ้านให้ครูพากับครูแต้วด้วยนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ